สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มาดามมาอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ช่วงอากาศแบบตอนเย็นเลยนะคะ โอโซนตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดนะคะ ติดถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง นะคะ เขาใหญ่วังน้ำเขียวเลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นเมืองทอสคานาด้วยนะคะ ที่แปลงนี้สวยนะคะ ต้องบอกว่าสวยมาก ถ้าไปยืนด้านหลังจะเห็นเขาล้อมรอบเลย แล้วเราอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะ จะเป็นเขาเหมือนรูปช้างเลยนะคะ เขาใหญ่จริงๆเลย ติดถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง ข้างหน้านะคะ กว้างน่าจะประมาณเกือบร้อยเมตรนะคะ แล้วก็ยาวมาจนด้านหลังนะคะ ที่สวยนะคะ สิบไร่นะคะ สอง หน้าประมาณ สองงานนะคะ ราคาพิเศษนะคะ ใครสนใจนะคะ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดแปดห้า เจ็ดเก้าเก้าเก้า ให้ดูบรรยากาศนะคะ อืม ค่ะ